<laughs> สวัสดีค่ะ ผู้ฟังที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้อ้อมไม่ได้อ่านนิยายนะคะ คลิปนี้เป็นช่วงอ้อมอยากเล่าค่ะ คล้ายๆแบบพอดแคสต์อะไรอย่างนี้ก็ได้มั้งคะคิดว่า ก็คลิปนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเก็บสะสมนิยายที่เป็นหนังสือเล่มๆแบบอ้อมนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องไปแบบร้านหนังสือแบบหน้าช็อปเองเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยที่อ้อมมาทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าอ้อมเนี่ยเล็งหนังสือไว้หลายเล่มเลย แล้วก็วันนี้จะมาช็อปกันค่ะ <laughs> ด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ย อ้อม ด้วยความที่ว่าตอนนี้อ้อมก็แบบว่า ตอนนี้อ้อมอ่านแต่ในมือถือเนาะ อ้อมอยากจะจับเป็นหนังสือบ้าง ซึ่งอ้อมก็มีชั้นหนังสือเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าอยู่อีกหลังหนึ่งนะ ด้วยความอีกแล้ว <laughs> โอ้ แฮร์รี่ ช่วงนี้อ้อมอ่านฟิกแฮร์รี่เยอะ อยากได้แฮร์รี่เหมือนกันนะ แต่ว่า มีตั้ง7เล่มใช่ไหม แพงอะ ไว้เดี๋ยวมีเงินแล้วเดี๋ยวมาค่อยทำคอนเทนต์นะคะ <laughs> นี่ไงสถาพรบุ๊ก เป็น สถาพรบุ๊ก เป็น Official อะไรหรือเปล่านะ Shopee Mall เหรอ น่าจะ Official นะ นี่ไง สถาพรบุ๊ก Official ดูร้านค้า นี่ เจสกอต <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่า ผู้เขียนกาลธิดาเนี่ยเป็น My Idol อ้อมเลยนะ อ้อมชอบ อ้อมอ่านตั้งแต่เซวีน่าเลยนะคะ ตั้งแต่แรกๆเลยนะ อ้อมสะสมเกือบจะทุกเรื่องของคุณกันธิดานะคะ ไม่ว่าจะแบบซื้อมาแบบไม่ต้องคิดเลยนะคะ แบบ แค่นามปากกานี้อ่ะ ไม่ต้องคิดก็คือซื้อเลย ไม่รู้จะแต่งอะไรก็ซื้อเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนอ้อมไหมนะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็จะมีเสียงน้องแมวดังมาเป็นระยะระยะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีคืออ้อมก็รอมาให้ครบก่อนนะคะ อ้อมก็เลยจะซื้อนะ อ้อมก็จะรู้สึกเหมือนจะมีทั้งหมด6เล่มหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะซื้อหมดทุกเล่มเลยนะคะ ใช่ หมดทุกเล่มเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะเอาไปไว้ในตะกร้าก่อนนะคะ แท็บ 2 3 4 5 6 ใช่ เดี๋ยวเราจะเอามาไว้ในตะกร้าก่อน แล้วเดี๋ยวกดซื้อทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าอ้อมโตมากับสถาพรบุ๊กเลยนะ <laughs> เอ้ย ตอนนี้คือแบบน้องแมวอ้อมกำลังแบบอาละวาดอยู่นะคะ ถล่มทุกอย่างเลย ก็ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 เล่มใช่ไหม ไปดูในตะกร้าสิ 1 2 3 4 5 6 โอเค 6 เล่ม ก็จะซื้ออีกสักเล่มนะคะ อยากอ่านนิยายวาย <laughs> นิยายวายนี้ต้องซื้อสำนักพิมพ์ไหนเอ่ย หรือว่าเปิดเป็นนิยายวาย อ้อม ติดตามผลงานไม่กี่คนเองนะคะ อ้อมติดตามผลงานคุณมาเมอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เคยมีหนังสือเป็นเล่มอีบุ๊กของแกเลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอ่านนิยายวายเพื่อนๆจะรู้จักหรือเปล่านะ มีอะไรอีกไหมนะ มีเยอะเลยนะคะ แบบมีนิยายมือสองด้วยนะคะ ลองหาดู โอ้แฮร์รี่ เนี่ย 1-7 เล่มฉบับปี 2020 ขอดูก่อน <laughs> น่าจะ โอ้ 7 เล่มนะคะ น่าจะมีสัก 3-4 พันนะคะ แล้วก็ ซื้อไปหมดเนี่ย นานมีบุ๊ก ฝีมือของนักวาดชาวไทยคนแรกของโลก เหรอคะ เขาคือใครอ่ะ อพอลล่า เอา อพอลล่าใช่ไหม
Apolar.
<laughs> ขอโทษนะคะ อ้อมอยากรู้ว่าอ่านว่าอะไร <laughs> โอเค โอ้ ต้องบอกก่อนว่า คืออ้อมชอบดูหนังนะ อ้อมไม่ เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็เนื่องจากว่าหนังสือแฮร์รี่มันแพงอ่ะ อ๋อ นี่ไง 3,750 ใส่โค้ดลด 150 เอาไว้ก่อนนะ ไม่มีตังค์ ก็เมื่อ เอากลับมาเรื่องของเรา ก็เมื่อก่อนนะคะ อ้อมเนี่ย ก็ตอนเด็กๆเนี่ย ไม่มีเงินซื้อเนาะ ก็ชอบดูหนังแหละ เห็นแม่ดูแล้วก็ดูตาม แล้วก็ดูตาม แล้วก็โตมาเนี่ยก็รู้ว่ามันเป็น หนังสือ มีเป็นหนังสือนะ แต่ยังไม่มีเงินซื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูมัน ดูผ่านๆเนี่ย เราเห็นเล่มหนามากเลย เรากลัวมากเลย เราก็เลยแบบว่า อ่านไม่ไหวหรอกอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพอเราโตแล้วเนี่ย พอแบบ น่าจะมีบ้างเก็บไว้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อก่อนนะคะ <laughs> น่าจะซื้อในช็อปออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าด้วยความที่อ้อมเนี่ยเป็น introvert เป็นคนเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยชอบเดินออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้อมค่อนข้างเก็บแบบยังไง ไม่ค่อยชอบอะเนาะ ซึ่งความเป็นไปได้ที่จะไปงานมหกรรมหนังสือเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ ก็เลยแบบ การมี เขาเรียกว่าไง ร้านค้าออนไลน์ก็ดีสำหรับอ้อมมากๆเลยนะคะ นิยายมือสองเหรอ มือสอง อ้อมไม่เคยซื้อหนังสือมือสองแฮะ มีอะไรอีกไหมอ่ะเมียบำเรอ นอกหัวใจ แอบซื้อแล้วแอบเอามาอ่านดีไหมเนี่ย <laughs> เอา แอบหมายถึงว่าแอบลงอ่านลงช่อง <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น แม่สาวใช้ตัวดีในจวนท่านแม่ทัพสี่เล่มจบ สนุกไหมนะช่วงนี้อ่านแต่นิยายจีนเนาะอ้อมแบบ อยากอ่านเป็นแบบว่านิยายจีนที่เป็นปัจจุบันบ้างอะที่เป็นผู้หญิงตัวนำอะไรเงี้ย เพื่อนๆมีแบบนิยายแนะนำอ้อมมาได้นะคะ อ้อมว่าจะเอาชั้นหนังสือที่บ้านอีกหลังหนึ่งอ้อมเนี่ยมาไว้ที่บ้านอ้อมหลังนี้นะ แต่ว่าตอนนี้แม่อ้อมยังไม่อนุญาตเพราะว่า ไม่มีคนช่วยยก <laughs> เพราะว่าชั้นหนังสืออ้อมใหญ่มากเลยนะคะคืออ้อมย้ายมาอยู่ กับคุณแม่นะคะก็เลยแบบว่า คุณแม่ก็ไม่อนุญาตให้เอามานะคะ <laughs> เอาว่าจะเอานิยายวายเนาะ <laughs> 255 บาท อามิซังเหรอ ติดใจเฮียดรีมหรือดังรักเหรอคะ เอ้ย อุ๊ยถ้าหนูยังไม่ติดใจเฮียเดี๋ยวเฮียใส่หัวไปเองโอเคค่ะเออ <laughs> เท่าไหร่แล้ววะโอเคนะ ซื้อสินค้าทั้งหมดนะคะ มันช็อปนานจังเลยเนาะ เก็บโค้ด ได้ส่วนลดจริงปะเนี่ย ส่วนลดค่าจะส่ง 1,400 1,400ประหยัดไป406 บาท แล้วเขาส่งรถไม่มือ อยากได้โค้ดส่วนลดจังเลย ปะเราควรจะออกจากเจ้านี้ไปก่อนนะคะ <laughs> สินค้ากันเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่ 1,588 บาทนะคะ มีโค้ดส่วนลดไหมอ่ะอยากใช้โค้ดส่วนลดจังเลยโค้ดส่วนลดของ Shopee นะจ่ายเงินยังไงเอ่ยเอานี้ไง อ้อมขยายหน้าจอใหญ่เกินค่ะไม่เห็นตัว ชำระเงิน ชำระเงินก่อนนะคะ <laughs> ถ้าแม่อ้อมรู้นะว่าอ้อมสั่งหนังสือมาแม่อ้อมตีอ้อมแน่เลย ชำระเสร็จแล้วตกลง เรียบร้อยนะคะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ อยากจะ ซื้อหนังสือเก็บไว้เป็นเล่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อ่านแบบพวกอีบุ๊กในมือถือเนาะก็เหมาะเลยนะคะช็อปตามร้านค้าออนไลน์นะคะเดี๋ยวไงอ้อมจะแปะลิงก์ ทางร้านให้นะคะไม่ว่าจะเป็นของสำนักพิมพ์นานมีเนาะถ้าใครอยากจะซื้อแฮร์รี่นะเดี๋ยวอ้อมแปะลิงก์ที่ของร้านค้าไว้ให้นะคะเข้ามาแวบๆดูก็ได้ค่ะ ยังไงก็ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอ่านหนังสือเล่มไหนอยู่นะคะก็สามารถแชร์มาป้ายยาให้อ้อมก็ได้นะเดี๋ยวอ้อมจะไปซื้อตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะยังไง ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเราจะสนิทกันมากขึ้นนะบ๊ายบาย <laughs>